สวีดัสาวัสดีกันด้วยนะครับผม,มวันนี้เราจะมารีวิวแท็กส่วนของแบบรถก็จะมาจากบุกติไลโวนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อืยับเป็นหนึ่งหมัดดีคันนี้เขาจัดเต็มครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูราคากนก่อนอยู่ที่ Legendary Motorsport นะ นี่ครับแท็กนะครับผมอ่านว่าแท็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะราคาอยู่ที่2 3 2ล้านสแสนมนห้าพันนะครับผมสีก็เลือกได้ประมาณนี้เพอร์ฟอร์แมนก็ยังไม่ได้แต่ง้วจะประมาณนี้นะโอเคป่ะนี่จุดเด่นของเขาอยู่ที่ธงฝรั่งเศสเนนะี่ยใครที่ชอบแดงนู่นขาวาเงี้ยสุดจัดอะผมบอกเลยคันนี้คันโปรของผมอะเออ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยครับว่มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเพิ่มฟอร์มาสเดี๋ยวผมพูดไว้หลังแต่งด้วยกันแล้วก็คะแนนก็จะไว้หลังแต่งโอเคปะอ่ามาดูกันมีอยู่ยีิบสามแคตตาล็อกนะถือว่าเยอะเลยนะ โอเคนะคะแนนสำหรับคะแนนส่วนแรกคือคะแนนของความสวยงามเหมือิปที่แล้วอ,อที่รีวิว pr 4ไปนะความสวยงามเนี่ยผมให้เต็มสิบนะผมให้10เลยเพราะผมชอบธงฝรั่งเศสมากแม่งโดนพูดเล็กแม่งโดนโอเคมาเรื่องของส่วนที่สองนะที่เราขับกันไปเมื่อกี้เลยความเร็วอ่า มันตั้นอยู่ที่ประมาณ140ไม่เหมือนจะบวกไปเรื่อยๆเลยนะถ้าทางมันไกลขึ้นนะอ่ะเพราะรถคันนี้มันเน้นความเร็วปลายเว้ยอยูนะไอ้ข้างล่างนี่มันเทสลงไปข้างล่างนี่ลองเทสดูเลยนะ สุดอะยาวๆอ่ะนี่ก็ยาวแล้วปะ่ะร้อยสิบเลยอ่ามันก็ค่อยๆขึ้นอ่ะเมื่อกี้ร้อยสี่สิบนะถ้าผมไม่ใช่ตาฝาดห็นปะมันก็ค่อยๆขึ้นอ่ะโอเคกลับไปเหมือนเดิมโอ้ยอย่าจุ่มน้ำอย่าจุ่มน้ำ ไม่ชอบชุบม่ทอดมาเท้ความเร็วกันให้ดูเลยอ่าขึ้นเร็วอยู่นะถือว่าขึ้นเร็วอยู่เมื่อกี้ประมาณ40-50ตับนะหากตงแล้ว รถไปชนมันเลยพมอสมาร์ดรอปลงป่าวะกระปุงไปนะเมื่อกี้นะได้ประมาณ120นะเคก็สำหรับความเร็วอะผมถือว่าให้มันเร็วอยู่นะผมให้ไปเลยจิตคะแนนอโอเคนะมาส่วนเรื่องที่สองนะก็ ผ่านไปแล้วนะอเรื่องที่สามเคสํำหรับเรื่องที่สามนะผมผมจะพูดถึงเรื่องการเข้าโค้งแล้วก็การควบคุมนะรถคันเนี้ยผมว่ามันคุมไม่ค่อ,อยยากนะเข้าโค้งอาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ฝีมือสกิลเพย์นิดนึงนะอ่ะผมเลยให้ที่8ดคะแนนครับเคนะเพราะว่ารถคันนี้มันมันถือว่าเร็วนะรถสปอร์ตเออถือว่าเร็วอะ่ะ แล้วแบบเข้าโค้งก็โอเคอผมเดยให้ไปที่8คะแนนครับประมาณนี้มาชวนของเรื่องที่4ครับเป็นการเบรกอ่ะมันก็เบรกดีกับทุกคันนะเอาจริงนะผมให้เลยแคะแนนครับสำหรับคันนี้เหมือนที่ฟคลิปแล้วเลยเพราะว่ามันเบรกพอๆกันเลยแต่คันนั้นมันจะเร็วกว่า แต่การเข้าโค้งอ่ะมันจะสูญเสียไปส่วนอันเนี้ยมันก็จะเร็วไม่เท่าคันนั้นแต่ว่าการเข้าโค้งมันก็จะง่ายกว่าคันนั้นมันนั่นนะต้แตกไปเลยเนี่ยมันเข้าโค้งแบบสวยๆได้อยู่นะเพราะว่ามันต้องใช้แบบสกิลเพย์นิดนึงอ่ะ มาในส่วนของเรื่องที่ห้าข้อนี้เป็นเรื่องของพวกของแต่งนะก็เห็นกันไปเมื่อกี้แล้วไนงะคือจัดเต็มอะ่จะจัดเต็มได้เลยอะ่ะถ้าไม่มีลายฝรั่งเศสตรงนี้คือแบบสวยอะ่ะสวยมากอะ่ะเออผมให้ไปเลย9้าคะแนนครับเรื่องของการแบบว่าของแต่งของมันนะเพราว่าของแต่งมันก็ให้มาเยอะอยู่นะเอาจริงเยอะเลยอะ่ะมีลายด้วยอนะไรแบบนี้เฟรมเฟรมดอก มีลายด้วยนะเออแบบมีลายด้วยเออเรามาสรุปไปเลยนะสำหรับคันนี้นะผมอยากแนะนําให้กับคนที่แบบเอ่อทำให้ว่าดีไหมผมว่าก็ใช้ได้นะเอาไว้แบบเป็นรถพวกแบบว่าขับทางไกลๆได้อยู่อเอาไว้เซตอัพอะไรเงี้ยแต่เวลาหนีก็ก็โอเคนะมันก็ถือว่าเร็วอะ่ะก็ ถ้าจะให้แนะนําก็ได้นะสาหรับคนที่จะซื้อไปทำให้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะซื้อไปขับเล่นก็ผมแนะนําเลยใครที่ชอบแบบธงฝรั่งเศสอ่ะแบบสีน้ําเงินขาวแดงเนี้ยเหมือนผมอะ่ะผ,ผมก็ชอบเลยครับเนี้ยคุณก็น่าจะชอบเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบว่าหรือว่าสวยอะ่ะรูปทรงก็โอเคเลยอะ่ะ ประมาณนั้นนะสำหรับรถคันนี้ผมให้เลย4ีบคะแนนเต็ม50นะก็ยังขาดขาดอะไรนิดเดียหน่อยน,นะก็ส่วนใหญ่รถมันจะไม่มีเพอร์เฟกหรอกใน t d b เนี่ยจะไม่มีเพอร์เฟกหรอกมันจะอ่ามันจะได้อย่างเสียอย่างอเออส่วนใหญ่ของรถน,น,น,นะเอเคอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไม้เพียงเท่าน,นี้นะก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ,ละก็อยากจะแนะนำก็2ล้านกว่าเนะี่ย มันก็แล้วแต่นะสำหรับใครที่ชอบแบบความเร็วปลายอย่างเงี้ยเข้าโค้งง่ายๆหน่อยก็ผมแนะน,น,นําเลยคันนี้แต่มันไม่ถึงกับแบบว่าเร็วเท่ากับรถปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะรถแบบ pr 4คิวที่แล้วอะแม่งใส่เนตตัดไปแบบ150อย่างเงี้ย1 7อยอย่างเงี้ยเออคือแบบโกงเกินแต่มันก็แลกกับการเข้าโค้งที่ยากนะเพราะว่ามันตีโค้งโคตรบ้าแต่คันนี้ผมให้ไปเลยแบบควบคุมมันควบคุมง่ายมาก เอจริงมันแบบคตง่ายอะ่ะมันเหมือนเซนโตโน่สมัยก่อนอะ่ะเออมันไม่ได้คุ้มยากแล้วแบบรบแรงอเออแต่ความส่วนงามอะ่ะผ mm hmm. มโคตรชอบเป็นรถคันโปรดคอผน,นะสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ